สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาพิกัดบ้านแขดอน วันที่สิบ สองพฤษภาหกเจ็ดเด้อค่ะเด้อมารอหาเห็ดมา
สวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกทุกท่านครับผม รอเฮ็ดครับมานี่
เรา
ไป
เห็ดสิใจอ่อนออกพุ่นเลย
เมียน อืม
นี่ เห็ดผึ่งแดงไหม
เห็ดผึ้งแดง
อืม
เห็ดผึ้งแดง
โลดคิด กลัวเห็ดสิใจอ่อน ยังวะใจอ่อนออก
เมียน
อืม อืม อุ้ย
อืม
ขามค่ะ อืมมาเด้อ ว่าออกได้แล้ววะ
อหย่างมาเด้อ
เห็ด
ที่
อืมเป็นหมูเป็น ปุ่มเป็นงูน นี่คันแมนบานคันหน้าบานอันนี้ก็ สิเป็น แบบจะได้ล่ะเฮ็ดอัน
เนาะ คณะกับจรัสนี่ จักจังใดดอกพี่น้องบ่ทันได้ยินข่าวบ่ทันใดนั่นเลย
ไปซ้อมอยู่บ่าวฝน เอาเดือ
ช่วงนี้ก็เลาะแถวบ้านไปก่อนครับพี่น้อง
บ่แถว บ่แถวบ้าน
ได้น้อยได้หลายก็บ่เป็นหยัง
อู้ขายาวแท้อุ้ย
ยาวแล้วเนาะใบไม้เพิ่นหลายเด้
อู้ย
แบบนี้ก็น่ามีอีก
เนาะ
น่าสงสัยอยู่ดินี่
หัวหลอน
นี่ดิแม่นบ่
ไหน ใบไม้ใบไม้แห้ง
อืม กวักมือไวๆแล้ว
ผึ้งเหลืองกำลังเกิด นี่ นี่ แสบคักเด้อ
อืม โอ้ขาอวบดี
นี่
อ่ะนี่อ่ะ
นะ
ลักษณะดอกเพิ่นนี่สิเป็น
ตระกูล ตระกูลเห็ดผึ่งเริ่มเกิดล่ะ
สิเป็นคือกันกับเห็ดตับเต่าเลยเด้อพี่น้องนี่เห็ดเผิงเหลืองนี่
นี่แม่นเนี่ยลั กษณะขา
แม่น
อวบๆพูนอัน
ต่างกันแค่สีครับ
เหลืองคราม นี่
มา
เลย งามเลย ตัวนี้อุ้ย
ดอกไงคือกันนี่นี่พี่น้องซ้ำจานซ้ำฝาหมอคือกันนี่นี่
แม่น เวลาขันแม่นบ้านเนาะ
แม่น พุ่นเด้
ไอเอออุ้ยบ้านอาดหญ้ากับบ่แม่นออกแล้ววะฝนตกบ่น้อนี่เนาะบ้านอาดหญ้านี่
สัญญานาแซงครับ
อ่า
อำเภอท่าตูม แม่นบ่ฮึ
บ่แม่นอำเภอรัตนะติจักมันเป็นระหว่างกึ่งกลางแหมเฮาก็เลยบ่มั่นใจอ่ะนะ
น่ะ แม่นผมก็เลยบ่กล้าการันตีแหม
อืมระหว่างท่าตูมกับรัตนะนี่ดอกบาน
ดอกบานแล้ว
โอ้ยขาเดียวโอ้ ของเครือ
ของเนาะ อันใดของนี่ทกขาก็บ่ออกดิของเครือ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าขาบ่ไปนำ
นะ
เออเฮ็ดบด เป็นเป็นบดละแหละ
แม่น
เป็นบดเป็นลม เฮ็ดก็ยังออกบ่ทันซั่ว
พูนครับ กะฝนตกแห้งเป็นบางโซนเด้อพี่น้อง
อืม
ลางเทื่อป่าหนึ่งนี่
เนาะ
แห้งอยู่ครึ่งหนึ่งดิ
แห้งอยู่เปียงหนึ่ง
เอออีกเปียงหนึ่งนี่พอลิ่นๆดิ
กำลังเป็นสูบ สูบอีกแล้ว สูบนี่แหละจะมัน ที่เขาหลายๆไหนล่ะ
แม่น ฮะ
ทางไหน
พี่พี่ โอ้ยเข้าได้บ่น้อ เธอเข้าหันละเออขึ้นเลยเออเอามันปานนั้นเลย เพื่อนั่นน่ะวางก่อนก็ได้มั้งกระตา ใส่ทดเสือเอา
ห้องเงาเงา
หวงคักกระตานี่
โอ้โห โอ้
เพื่อนั่นนะ
เฮ็ดจากดอกเยอะ เออ
จักดอกก็เอาก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดจั่งใด
เพื่อพอ เพื่อพอหมู่ใหญ่
แม่นต้นไม้ใหญ่เพิ่นโค่น เองตามธรรมชาติก็สองสามต้นอยู่ หั้งบ่ออก
ไม่บักอย่าง
เออหยุ่มเอาหาแกะลงหานั่นว่าแล้ว กำลังสิท่วงท่วงบ่ทันได้สุดซ้ำ
โอ้ย มาเยอะขวนข่อยกำลังสิท่วงวะ อู้หลอกขาบงูสิง มันหลอกขาบขึ้นสูงเอาเถอะ
เออมาออกมาบัดนี้
อู้กะ ขา
ดีนะที่บ่สูง
ขาข้างหนึ่งบ่ขึ้น อู้ย
เฮ้ย ฮะ
กำลังสิร้องเพลง
<laughs>
กำลังสิว่าหลงรักคุณเขาแล้ว
แม่น ก็คือว่าล่ะพี่น้องเพราะว่า เห็ดบดถ้าออกดีอีหลีเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนหมู่นี่คันออกดีอีหลีช่วงต้นหนาวครับ นั่นล่ะออกดีอีหลีอันนั้นเอาได้บ่นั่น
ปีนี้ ปีนี้ก็ออกดีถือว่า หน้าฝนนี่เฮาเคยได้เฮ็ดบดเฮ็ดขอนขาวซ้ำนี่ติ
บ่ปกติส่ำนี้เราเก็บเห็ดอันอื่นแล้วเห็ดเผิ้งนั่นเด้อันเอาได้บ่นั่น
นี่นะ
ครับหรือบ่บ่เอาดอกซั่น
บ่ สวยเลือกได้
<laughs>
ไอ้นี่แลนเพื่อ เฮ็ดเปิด <laughs> รอจนว่าค่ะพี่น้องสิมาเบิ่งไอ้สิลองขุดอีโปมเบิ่งว่าตัวใหญ่ส่ำใดขวยหลา
บ่อยากพากเลย
ยหลายๆ อืม
อย่าฟ้าวว่าหลาย
ขวยพุ่นหลาย
มึงโตก่อนครับ
อืม
ต้องมึงโตเพิ่นก่อนหันโตเพิ่นพอเป็นตาเอาก็จั่งสิเอา ตามจริงขี้โป้มนี่หันปีแข็งนี่ กินโตเพิ่นสิแห้งจักหน่อย
พี่โอ้ยผัดมาทางซ้ายเนาะ
นะ
โอ้
เปลี่ยนมุม
โหมัน
ขี้โป้ม
อัน อีโปมคันมีปีกนี่ ถ้าเจอบ่มักไงมัน
กินโตแห้ง
มันกินคือแมงขี้กระสาบเธอเนี่ย
กินสาบแห้ง
อยู่บ่ล่ะ
โตที่
นั่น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 
กำลังนี่ผม
โอ้ยกำลังพอกินอย่าว่าเช้าเจอละเหอะเด้อ
ตามจริงอันนี้เรื่องจริงครับ บอกไว้เลยว่าโตซ้ำนี่ล่ะ
เสียบ
กินโตบ่มีมัน แซ่บเอาถม
ตัวใหญ่กว่านี้หน่อยหนึง
กะสิฮู้ละโตดอกพี่น้องบ่บ่มีหลายคือกินนู่นดิ
โอ้ ได้จักสิบโตเนาะพอปนล่ะ อืม เฮ็ดจังไดจังใจเย็นเอาแท้เฮ็ดนี่
อ้าว
คนเราใจร้อนล่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็เป็นนำปีเนาะแต่ละปีบ่คือกันหยังว่าเนาะ บอกบ่ถูกเด้สภาพอากาศแต่ละปีนั่น
อุ๊ยพี่ขึ้นเปรี้ยว
ขึ้นเปรียวเอา เอาบ่แล้วก็เอาโลดเอาพอป่นครับพี่น้องบ่ได้เอาหลายเด้อเอาพอป่นขุดแล้วต้องถมฝังกลบเหมือนเดิมนะครับ
ผู้ทำทางก็มาพูดง่าย
ง่ายแล้วเนาะ ส่งเขาตาคนตางาใหม่ ง่ายครับดินซุ่ม แต่ความเลิกนี่บ่รับประกันครับ แล้วแต่หู้
ใช่
ตกโผงเพิ่นแล้วนะ
คุณแม่ว่าไปขุดอีโปมโอ้นั่นไปขุดอีนู่นฝุ่นจะสิได้นับเลขนับนิ้วมือนำ
น่ะ
อื้อ เพิ่นว่าหลังจากคลิปนี้เด้
ดูพี่ดูพี่แปลพี่ หมุนอ้อมขวยแล้วล่ะ
มันขึ้นขึ้นเปรี้ยว
ขึ้นแปลวขึ้นแปลว นั่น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 ขี้ดินเป็นผงแล้ว
โอ้ย
ขี้ดินเป็นผงแล้วขี้ดินเป็นผงแล้วขี้ดินเป็นผงแล้วมิดซีรี
เอา โอ้เป็นสันเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับหมากล้วยกับพาดคือกันล่ะคือกันกับพี่นุ่นล่ะ
อืม กะกะ ลองเบิ่ง
แม่นลองมึงซื่อ
ทดสอบ
แก่มือไหม
อุ้ย เปรี้ยวมันคือนี่ สิได้เลียบ่อีโปม
เลี้ยสามตัวก็เลี้ยได้ตัวเดียวก็เลี้ยได้ พูดมาเดี๋ยวนี้เลี้ยเลยก็ได้
<laughs> นี่นะ
อืม
โอ้ มึงไปเลียดอก นั่นโอ้ยพ่อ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 ถือว่าทดสอบค่ะพี่น้อง
อ่ะ
เดี๋ยวเช้าอันนี้
แม่นปล่อยครับ
อืม เอาดุด อืม
บ่ได้บาดเจ็บเด้อ
อืม
ปล่อยที่เดิม
อืมค่อยๆ
ถมไปเลยเพิ่น <laughs> น้องเพิ่นเอง
นะเอา
ครับบ่เป็นหยัง โอเค มื้อนี้ไคแน่อยู่พี่น้องบ่ปวดแขน กระต้าเบา หลายอยู่สวย
โอ้ย รักไปเพื่อนแล้ว ถ้ามาออกกำลังกายพอหอมปากหอมคอมื้อนี้ก็ ไปหลายป่าอยู่จนได้คำเอว
แม่น
อย่าว่าบ่สุภาพเด้อ จนว่ายากจนอันนี้จนได้คำเอวเพื่อนละค่ะได้เฮ็ดอยู่อ้อหนึ่งเอาไว้ไปตืมหมู่พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังครับเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาการหาอยู่หากินพี่น้อง มือหมานมือบอด
แมงบี
แม่นพอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เฮ็ดเอาไว้อยู่รถ